ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ภายใต้การนำของนายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน สรุปงบประมาณการเบิกจ่ายประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 คิดเป็น 30.64% วันที่ 1 พฤศจิกายน นายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนจาน ร่วมถวายผ้ากฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 1 พฤศจิกายน นายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนจาน มอบให้นางกาญจนาปรีจำรัสผู้ชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารอำเภอแบบบูรณาการ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ ห้องประชุมดอกจาน อำเภอดอนจาน วันที่ 5 พฤศจิกายน มอบหมายให้นางกาญจนาปรีจำรัสผู้ชำนาญการเข้าร่วมประชุมการจัดเตรียมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมดอกจาน วันที่ 8 พฤศจิกายน มอบหมายให้นางกาญจนาปรีจำรัสครูชำนาญการ และนางสาวทัศนีวงยา ครูคศ1เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ดำเนินงานจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมบูรพา วันที่ 15 พฤศจิกายน มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนจาน ร่วมกับครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรม DIY กระทงทำได้ให้เลย และเล่าประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทง ณ ตลาดต้นมะขาม และมอบหมายให้นางสาวทัศนีวงยา ครูคศ1และนางสาวสวิตาภกานนท์เข้าร่วมงานประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2567 ณ บริเวณหนองพระธรรม วันที่ 19 พฤศจิกายน นายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนจาน พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมเป็นเกียรติการแข่งขันกีฬาภายในดอนจานเกม ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงเรียนดอนจานวิทยาคม วันที่ 21 พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน เข้าร่วมจัดกิจกรรมในโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบิงโก กิจกรรมวาดภาพระบายสี การส่งเสริมอาชีพระยะสั้น ตัดผมชาย น้ำแข็งใส ออกให้บริการนักเรียนนักศึกษาและประชาชน ณ โรงเรียนนาจำปา อำเภอดอนจาน วันที่ 25 พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน จัดพิธีพวงมาลาถวายพระราชสดุดี และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน วันที่ 26 พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน เข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยต่อปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน และเป็นกองทุนศักดิ์สิทธิ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ณ วัดดอยดงเย็นหมู่ที่ 4 ตำบลนาจำปา วันที่ 27 พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน จัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน วันที่ 28 พฤศจิกายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน จัดพิธีมอบใบสำคัญทางการศึกษา แก่ผู้สำเร็จทางการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ หอประชุมอำเภอดอนจาน โดยมีนางสาวสุดาวรรณ อนุวัฒน์พงษ์พันธ์ นายอำเภอดอนจานเป็นประธานในพิธี และจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน ด้านทักษะวิชาการที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับสำหรับนักศึกษา ณ หอประชุมอำเภอดอนจาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ